ร้อยเล่ห์มารยา อี พี สิบสี่ วาวาสติแตกเรื่องลูกโป๊ปาเบลล่าตามเคลียร์ปัญหา เรื่องราวกำลังเข้มข้นในละคร ร้อยเล่ห์มารยา แผนทวงสิทธิความเป็นสะใภ้พรหมพิริยะของนิ่มล้มไม่เป็นท่านนิ่มจำนนต่อหลักฐานที่รามินและนัทนำมาแสดงนิ่มสติแตกเลยวายว่าโดนทุกคนรุมทำร้ายคิดโดดสะพานฆ่าตัวตายร้อนถึงเอ็มและรามินตามไปช่วยไว้ ร้อยเล่ห์มารยา อี พี สิบสี่ นิ่มวาวว่าจำนนต่อหลักฐานที่รามินโป๊ปะและนัทเพชรทอทานกอไก่รึ นำมาแสดงเรื่องวางแผนมอมยาภูมิธนงศักดิ์ทำอะไรไม่ได้ก็เลยอาละวาดหนักรัญญาตุกดวงตามินตราบัวนลินทิพย์และเอมเบลล่าเกลี้ยกล่อมให้ยอมเซ็นสัญญายกลูกให้แม็กหลุยแต่นิ่มสติแตกเลยวายว่าโดนทุกคนรุมทำร้ายจึงออกจากบ้านไป นิ่มไปก่อเรื่องอีกจะไปกระโดดสะพานฆ่าตัวตายรามินกับเอ็มไปห้ามช่วยได้ทันพานิ่มส่งโรงพยาบาลเอ็มรู้สึกเห็นใจนิ่มก็เลยปรึกษากับรามินจะให้นิ่มไปพักรักษาตัวที่บ้านรามินไม่สบายใจแต่ก็ตามใจเอ็มโดยรามินกับเอ็มพานิ่มไปหาจิตแพทย์เพราะนิ่มมีอาการคุ้มดีคุ้มร้ายเหมือนเป็นโรคประสาท ครอบครัวของรามินและเอ็มที่กำลังจะเริ่มต้นจะไปต่อด้วยดีหรือไม่ติดตามชมได้ในร้อยเล่ห์มารยาคืนวันอังคารนี้เวลา ยี่สิบ ยี่สิบนาฬิกาทางช่อง สามกด สามสิบสาม หรือดูย้อนหลังเวลา ศูนย์ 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 นาฬิกาได้ที่ ดับเบิลยู อี ที วี เรื่องย่อละครร้อยเล่ห์มารยาตอนที่ สิบสามถึงสิบสี่ ตอนที่ สิบสาม ออกอากาศวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง สามกด สามสิบสาม นิ่มวาวาณิชชาคลอดลูกเป็นผู้ชายแม็กหลุยสกตดีใจมากแต่เด็กคลอดก่อนกำหนดจึงไม่แข็งแรงต้องอยู่ในตู้นิ่มเรียกร้องให้แม็กรีบจดทะเบียนเพื่อจะได้สิทธิความเป็นสะใภ้พรหมพิริยะทุกอย่างทำให้รัญญาตุกดวงตาและมินตราบัวนลินทิพย์ไม่พอใจหาทางจะไล่นิ่มออกจากบ้าน